สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้ลุงก็จะมาแต่งตัว XLS โชว์เลยนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ดุดันมาก ๆ เลย คันนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนเอ้ยแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะคะ ราคายังไม่ค่อยแม่นไม่เป็นไรเนาะแต่สเปคแม่นมากเลยนะคะ แล้วก็แต่งแบบเต็มมากเลยคันนี้เนาะก็คร่าวๆให้ดูเป็นประมาณนี้นะคะ แม็กจะแต่งเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ จะเป็นซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ออฟเซ็ตลบเบาๆนะคะ แบบว่า เออพอใช้งานได้นะคะ แล้วก็หล่อไปด้วยเนาะคันนี้เติมนะคะ ซุ้มล้อนะคะ กระจังหน้านะคะ แล้วก็ sport bar สกู๊ปนะคะ แล้วก็กันชนท้ายมาครบเลย เดี๋ยวลุงจะพาไล่ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวด้านหน้าเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวรถเขาเป็นสีดำนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็จะ request มาเป็นสีขาวนะคะ เพื่อที่จะให้ตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ ว่าจะเอาสีอะไรนะคะ ตัวนี้ก็ใส่สีดำตัดขอบขาวกันไปเลยค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรังผึ้งค่ะ ที่ตกแต่งมาด้วยวัสดุสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟสิวตรงนี้ค่ะ สาม จุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถอดไปทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวเดิมค่ะจะใส่ไปท้ายกระบะให้กลับบ้านไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะติดตั้งยาวๆไปเลยเนาะอ่าตัวนี้ใช้ระบายความร้อนนะคะ จากตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ บวกกับด้านล่างด้วยนะคะ เป็นช่องอินเตอร์คูลเลอร์ที่ระบายความร้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขยับมาที่ตัวไฟนิดนึงละกันนะคะ ด้านบนนะคะ เป็นไฟ C-clamp ที่มาจากโรงงานเลยค่ะ อ่าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตัวนี้ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามา ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็ยังมีไฟ Daytime Running Light ที่ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนมาให้นะคะ ในตัว XLS นะคะที่มาใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ใส่ครอบไปแล้วก็ดูแบบดุดันมากๆเลยนะคะ อันนี้ถ้าเทียบกันภายนอกไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากมายเลยนะคะ จากตัว XLT ค่ะ ออปชันก็ยังให้มาเหมือนเดิมในราคา แปดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ด้านล่างค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ก็จะใส่ครอบมาให้นะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้ซึ่งดุมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลุงเปิดไฟให้ดูนะ ไฟหน้า อ่า นี่นะคะ ไฟ daytime ของเราก็จะเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวในโครมเลยนะคะ อ่า ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วขยับขึ้นด้านบนเลยค่ะ สกู๊ปนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปที่เราเอามายิงซิลิโคนแปะไว้เฉยๆนะคะ เป็นสกู๊ปช่องลมนะคะ ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นกิมมิคตัวรถที่เพิ่มความดุดันความหล่อให้ตัวรถนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจาะ ฝากระโปรงนะคะ มันไม่เหมือนกับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนาะที่ที่แบบว่าต้องเจาะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้แปะเพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็เป็นม้ามัสแตงสีขาวแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ลูกค้าอยากได้สีก็จัดให้ทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแม็กและยางกันนะคะ ฝั่งนี้เลยค่ะ ด้วยความที่เป็นแม็กยี่สิบนะคะ เราจะใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้แบบมัน balance กันนะคะ กับตัว ซุ้มล้อกับถ้าเราไม่ใส่ซุ้มล้อใส่ซุ้มล้ออันเล็กอ่ะคือล้อมันจะดูล้นมาก แต่อันนี้มันจะ balance แล้วก็มันจะพอดีเลยนะคะ มาค่ะ ดูด้านล่างกันเลยค่ะลายแม็กนี่นะคะ จะเป็นของแวมไพร์แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะคะ สีดำตัด คลิปด้วยสีเงินแบบนี้แล้วก็ปักหมุดรอบเลยนะคะออฟเซ็ตลบเบาๆค่ะไม่ต้องลบมากนะคะยางเป็นของซูแม็กนั่นค่ะนะคะเป็น เอ ที นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพท้องถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้า นะคะทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะอ่าล้อเนี่ยค่ะล้อแม็กยางเนี้ยคือจับคู่กันมาถูกอ่าถูกเซตมากเลยเพราะว่าคือได้ทั้งหล่อนะคะ แล้วก็เวลาเข้าป่าเข้าเขาก็วิ่งได้นะคะ พื้นเรียบพื้นขรุขระนะคะ เพราะว่ายาง เอ ที นี่คือตอบโจทย์สุดแล้วเนาะอ่าแล้วก็ช่วงล่างค่ะจะเป็นปีกปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ รองรับการบรรทุกหนักได้ด้วยนั่นเองนะคะ มาค่ะขยับมาด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ หรือว่าซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะคะ พร้อมกับช่องระบายความร้อนนะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมแบบนี้ทั้งคันเลย มาที่กระจกนะคะ อ่ามีไฟเลี้ยวให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ สีส้มเลยนะคะ กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เท่ากับมาตรฐานเลยนะคะ แต่ถ้าเทียบกับค่ายอื่นของเรานี่คือใหญ่มากนะคะ แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ มาที่สติกเกอร์กันค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถออกแบบเองได้เลยนะคะ จะเป็นรอบคันนะคะ ท้ายไปถึงท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกค้า request มาเป็นแบบสีเทาเรนเจอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สาดโคลนด้านหลังนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ให้เพิ่มมาก็จะเป็นเบ้ามือจับนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็กันสาดค่ะสี่ประตูเลยเนาะ แล้วเพิ่มเข้ามาอีกก็คือราวหลังคาด้านบนนะคะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มความหล่อนะคะ คันนี้คือเรียกว่าครบและเต็มมากนะคะ ส่วนบันไดค่ะ มาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ส่วน roll bar หรือว่า sport bar Outlander นะคะ จี ที Outlander ตัวนี้ก็คือเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ใส่มาตั้งแต่กัน เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ซึ่งเอามาใส่ เอ็กซ์ แอล เอส ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าในตัว Next Gen นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็น roll bar แขนยาวถึงท้ายเลยนะคะ เราจะมีช่อง หก ช่องอันนี้คือยาวสุดแล้วนะคะ ก็คือมาถึงท้ายกระบะเลยนะคะ เป็นเหล็กซึ่งใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะโช้คอัพกับตัวแชสซีค่ะเหมือนกันนะคะ ในตัว Next Gen จะแยกตัวจากกันนะคะ แล้วก็โช้คเป็นแบบไขว้นะคะ สมรรถนะการขับขี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ท้ายนะคะ ในรุ่นนี้ยังให้บันไดท้ายมานะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ ย้ำเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ มาค่ะ แล้วก็เราจะใส่นะคะกันชนท้ายเป็นแบบอ่า Outlander นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงนั่นเองนะคะ สีแดงๆนี้คือสามารถรองรับน้ำหนักได้นะคะ ทนทานแล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ฝาปิดท้ายค่ะ ก็จะเลือกให้เข้ากับตัวด้านหน้า หรือว่าตัวกระจังนั่นเองนะคะ จะเป็นสีดำตัดขอบขาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเว้าโลโก้ให้ค่ะ Ford นะคะ พร้อมกับกล้องกะระยะจอดนะคะ ตัวนี้ทำงานควบคู่กับตรงหน้าจอนะคะ อ่าหน้าจอก็เป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วเหมือนกันนะคะ แบบ Sync โฟร์ เอ นะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ใส่ครอบเข้ามาให้ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ส่วน liner นะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตัวนี้นะคะ ลูกค้ายังไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ไม่ต้องกังวลไปเนาะตัวนี้ค่ะ liner ที่ใส่เข้ามานะคะ ถ้าเทียบกันนะคะฟอร์ดของเรานะคะ จะกระบะกว้างลึกใหญ่และยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ใน liner ค่ะ เป็นวัสดุอย่างดีนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ อ่าเกรดพรีเมียมเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็ สบายใจได้เลยเนาะไปค่ะ เดี๋ยววนรอบคันอีกหนึ่งถึงรอบเนาะด้านในไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ เพราะว่ารถเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ อ่าเป็นไงคะ หล่อมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ทั้งสองดอกเลย ในราคารถนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ โปรตอนนี้นะคะออกรถนะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบแปด งวดเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่นะคะดู เอ็กซ์ แอล ที ไว้ค่ะแต่ว่าตอนนี้รถหมดสต็อกแล้วนะคะ หันมาเล่นตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงวันนี้ลุงฝากคลิปนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 นะคะ ฝากกดหัวใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ